ค่ะเด็กๆ เรามาทบทวนการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันกันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 1,520 ค่ะ อันดับแรกเราจะต้องพิจารณาก่อนว่า อยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันใดนะคะ อยู่ระหว่าง 1,000 กับ 2,000 ใช่ไหมคะ อันดับที่ 2 มาดูตรงหลักร้อยค่ะ หลักร้อยคือเลข 5 ดังนั้น ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันก็จะต้องเป็นจำนวนเต็มพันที่มากกว่านะคะ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 1,520 คือ 2,000 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ เด็กๆอ่านพร้อมกับคุณครูนะคะ 4,455 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันคือ 4,000 ค่ะ ข้อที่ 3 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ 18,500 คือ 19,000 ค่ะ